พ่อกับแม่ของฉันเสียชีวิตตั้งแต่ฉันอายุยังไม่ถึงสองปี หลังจากนั้นยายก็เป็นคนเลี้ยงฉันมาโดยตลอด โอ้ยจะเป็นลม ยายจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกหลาน ยายนั่งสักแป๊บเดียวก็หาย ว่าแต่แดดเปรี้ยงขนาดเนี้ยยายจะออกไปไหนหรอจ๊ะ ไปรับจ้างถางหญ้านะหลาน ยายตั้งใจว่ายายจะเก็บเงินไว้เยอะๆ จะได้ส่งหลานเรียนหนังสือสูงๆ อย่าไปเลยนะจ๊ะยาย ยายอายุมากแล้ว ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง เกิดเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาไม่มีใครเห็นจะทำยังไงล่ะจ๊ะยาย ไม่ได้หรอกหลาน ยายรับเงินเขามาแล้ว งั้นยายพักผ่อนอยู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวหนูจะไปรับจ้างเอง หลานจะไหวเหรอ ไหวอยู่แล้วจ้า หนูเป็นหลานของยายนะ หนูจะดูแลยายเอง ถ้างั้นก็ตามใจ อ้าวแกมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย ไปรับจ้างถางหญ้าบ้านนู่นมาน่ะ ขยันจังเลยนะเธอเนี่ย ก็แหงอยู่แล้ว บ้านฉันไม่รวยนี่นา แล้วก็ไม่มีพ่อมีแม่คอยดูแลด้วย ถ้าอย่างนั้นแกเข้ามาในบ้านฉันก่อน เดี๋ยวฉันจะหาขนมแล้วก็น้ำเย็นๆมาให้กิน โห บ้านของแกเนี่ยน่าอยู่จังเลยนะ ดูอบอุ่นดีจัง ใช่ใช่มิวกี้ พาเพื่อนมาบ้านทำไมไม่รู้จักขออนุญาตแม่ก่อน เรื่องแค่นี้ต้องขออนุญาตด้วยเหรอคะ นี่เพื่อนสนิทหนูนะ แม่เองก็รู้จักดีไม่ใช่เหรอ สวัสดีค่ะคุณน้า หวัดดี มิวกี้ ถ้าอย่างนั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะ ฉันว่าแกคงไม่สะดวกแล้วแหละ กลับไปซะได้ก็ดี แม่ ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะคุณน้า สวัสดีค่ะ มิวกี้ วันนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน คุยอะไรอีกล่ะแม่ แม่บอกหนูกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้เลิกคบกับยายเด็กนั่น แต่เพื่อนหนูคนนี้เป็นคนที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ ถ้าแม่ได้รู้จักนิสัยเขาแม่ต้องชอบเขาเหมือนหนู เด็กคนนั้นไม่มีพ่อแม่คอยสั่งคอยสอนยังไงล่ะ แล้วจะเป็นคนดีได้ยังไง ถ้าลูกขืนยังคบกับเด็กคนนั้น เขาต้องพาลูกสาวของแม่ไปเสียผู้เสียคนแน่เลย ถึงเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่เขามียายนะ และยายเขาก็เป็นคนดีมากด้วย ยายแก่ขนาดนั้นแล้วจะมีแรงสั่งสอนหลานไปอีกกี่ปีกันเถอะ ทำไมแม่เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายแบบนี้เนี่ย กลับมาแล้วเหรอหลาน จ้ายาย ทำไมทำหน้าเศร้าๆแบบนี้ล่ะ ยายจ๋า หนูอยากรู้ว่าคนที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่มันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ งั้นยายขอถามหลานกลับนะ หลานเคยลักขโมยสิ่งของของคนอื่นหรือเปล่า ไม่เคยจ้ะ เคยคิดร้ายกับคนอื่นหรือเปล่า ไม่เคยจ้ะ แล้วหลานมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า ชอบจ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าหลานไม่แย่เลย การที่เราเกิดมาไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอน ใช่ว่าเราจะเป็นคนไม่ดีสักหน่อย ส่วนใครจะคิดกับเรายังไงก็ปล่อยเขาไปเถอะ เราคงห้ามความคิดเขาไม่ได้ จ้ายาย ทำไมวันนี้อากาศร้อนจังเลยเนี่ย โอ๊ยฉันจะเป็นลม นั่นแม่มิวกี้นี่นา คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะเดี๋ยวหนูพาไปนั่งในร่มนะคะ น้ำเย็นๆค่ะคุณน้า ขอบใจนะจ๊ะหนูที่ช่วยนะ ค่ะหนูไม่โกรธนะเหรอจ๊ะที่น้าเคยแสดงท่าทีรังเกียจหนูไม่เป็นไรเลยค่ะหนูเข้าใจ ตอนนั้นคุณน้าอาจจะยังไม่รู้จักนิสัยที่แท้จริงของหนู แต่ตอนนี้นารู้แล้วนะว่าหนูเป็นเด็กดีมีน้ำใจ ต่อไปมาเล่นบ้านนาบ่อยๆนะมิวกี้จะได้มีเพื่อนด้วย แม่จ๋าทำไมแม่ไอหนักแบบนี้หนูเป็นห่วงแม่จังเลยแม่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูกไม่ต้องกังวลนะหนูไปซื้อยาให้แม่ดีไหมจ๊ะตอนนี้แม่ไม่มีเงินสักบาทเลยลูก <coughs> เราจะทำยังไงกันดีจ๊ะแม่หนูไม่อยากให้แม่ตายหนูไปเล่นกับเพื่อนเถอะไม่ต้องเป็นห่วงแม่ <coughs> เราจะทำยังไงดีนะแม่ถึงจะได้กินยาแอบขโมยคงไม่มีใครจับได้หรอก อันนี้ยาแก้ไอ ส่วนอันนี้ยาลดไข้ นี่นางเด็กเหลือขอแกบังอาจมาขโมยยาร้านฉันเหรอหนูเปล่านะ เปล่าอะไรหลักฐานอยู่ในมือแกยังจะกล้าปฏิเสธอีกคอยดูนะฉันจะจับแกส่งตำรวจอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูไหว้ล่ะแม่หนูป่วยไม่มีเงินซื้อยาหนูเลยต้องทำแบบนี้ลูกไม้ตื้นๆคิดว่าฉันจะเชื่อเด็กเหลือขออย่างแกเหรอมานี่เลยไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้ใจเย็นๆสิเท่าแกทำไมรุนแรงกับเด็กแบบนี้ล่ะ ก็นางเด็กคนนี้มันแอบขโมยยาร้านฉันน่ะสิแม่หนูบอกป้ามาสิทำไมต้องขโมยของคนอื่นหนูรู้หรือเปล่าว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีผิดกฎหมายด้วยหนูรู้ค่ะว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่แม่หนูไม่มีเงินไปหาหมอแม้แต่เงินซื้อยาแม่หนูยังไม่มีเลยหนูไม่มีทางเลือกเลยต้องมาขโมยยาไปให้แม่กินอย่าไปเชื่อมันนะเด็กสมัยเนี้ยโกหกเก่งจะตายแต่ฉันเชื่อเด็กคนนี้นะฉันว่าเท่าแกน่ะอย่าไปเอาเรื่องเด็กมันเลยส่วนค่ายาเท่าไหร่บอกมาเดี๋ยวฉันจ่ายให้เองแน่ใจนะว่าจะช่วยเด็กคนนี้อ่ะแน่ใจสิถ้าเด็กคนนี้พูดความจริงแล้วเราไม่ช่วยเกิดแม่เด็กเป็นอะไรขึ้นมาเด็กตัวแค่นี้จะอยู่คนเดียวได้ยังไงถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่ค่ายาทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบบาทนี่เงินขอบใจถ้าไม่มีอะไรฉันขอตัวแล้วนะ ขอบคุณคุณป้ามากนะคะที่ซื้อยาให้หนู ไม่เป็นไรจ้ะ อ่ะ นี่ป้าเอาเงินให้หนู สามพัน บาท พาแม่ของหนูไปหาหมอซะ หนูคงรับไม่ได้หรอกค่ะ แค่ป้าซื้อยาให้หนู หนูก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้ว รับไปเถอะอย่าคิดมาก รีบพาแม่ของหนูไปหาหมอ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ ขอบคุณมากค่ะคุณป้า หนูขอทราบชื่อนามสกุลคุณป้าได้ไหมคะ ป้าชื่อเมตตา นามสกุลปราณี หนูจะจำชื่อคุณป้าไว้ ถ้ามีโอกาสหนูจะตอบแทนคุณป้านะคะ ทำไมแกต้องพาแม่มาผ่าตัดหัวใจที่โรงพยาบาลนี้ด้วย ค่ารักษาคงแพงน่าดู แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนจ่าย ก็โรงพยาบาลเนี้ยมีแต่หมอเก่งๆระดับประเทศเลยนะ ก็ฉันอยากให้แม่รักษากับหมอที่ดีที่สุด ต่อให้ต้องขายบ้านขายรถฉันก็ยอม ถ้าแกต้องทำขนาดนี้ ปล่อยให้แม่ตายไปยังจะดีกว่า คุณเมตตาปราณีรับยาค่ะ ดิฉันเป็นลูกของคุณเมตตาค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วค่ารักษาทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีคนจ่ายค่ารักษาเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอคะ ขอบคุณค่ะ อืม ใครเป็นคนจ่ายค่ารักษาให้แม่ของเราเนี่ย ทำไมลูกทำหน้าตกใจขนาดนั้นล่ะ ค่ารักษาแพงมากเลยใช่ไหม ไม่ใช่จ้ะแม่ แต่เราไม่ต้องจ่ายค่ารักษาสักบาทเลยตั้งหาก เป็นไปได้ยังไง ใครกันนะช่างใจดีมาจ่ายค่ารักษาหลายแสนบาทให้เรา หนูเองค่ะ คุณป้าจำหนูได้ไหมคะ จำไม่ได้เลย หนูเป็นใครเหรอ ทำไมต้องมาจ่ายค่ารักษาให้ป้าด้วย จำได้ไหมคะเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คุณป้าเคยจ่ายค่ายา สามร้อยเก้าสิบ บาทให้หนู แล้วยังเอาเงินให้หนู สามพัน บาทเพื่อพาแม่ไปหาหมอ ตั้งแต่วันนั้นชื่อของคุณป้าก็ฝังอยู่ในใจหนูจนถึงวันนี้ ป้าจำได้แล้ว แม่หนูที่ขโมยยาคนนั้นเอง ป้าดีใจนะที่ได้เจอหนูอีกครั้ง หนูก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณป้ามีอะไรอยากให้หนูช่วยก็บอกหนูได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับผู้มีพระคุณของหนู หนูยินดีช่วยเสมอค่ะ